ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงพระซุ้มกอเนื้อดินของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามกันนะครับพระซุ้มกอเนื้อดินวัดโฆสิตารามนี่ถือว่าเป็นของดีซึ่งราคายังพอจับต้องได้นะครับผมเพราะว่า อาจจะเป็นพระ ที่สร้างจำนวนมากนะครับผมหรือในความเข้าใจของผมอาจจะเป็นการสั่งจากโรงงานมาแล้วมาพุทธาภิเษก ที่วัดโฆสิตารามนะครับพระยุคนี้ถือเป็นพระยุคต้นๆราวๆกับสมเด็จแหวกม่านนะครับผม ซึ่งมีราคาหนีไปไกลมากแล้วนะครับผมสมเด็จแหวกม่านกันราคาน่าจะอยู่หลักหมื่นไปปลายถึงหลักแสนนะครับแต่พระซุ้มกอยังอยู่หลักพันอยู่ปัจจุบันนี้ก็หาไม่ง่ายแล้วนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากมีเด็กรุ่น ใหม่นี่ตามเก็บกันหมดเลยนะครับผมเมื่อก่อนยังมีนะครับองค์ละ200 300เดี๋ยวนี้ผมเดินเช่าหาไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วราคาหลักร้อยนะครับ และอีกอย่างที่ราคาขึ้นไปทะลุหลักพันก็เนื่องจากพุทธคุณเด่นไปในทางด้านเมตตามหานิยมนะครับโชคลาภ ค้าขายดีนะครับผมใครที่ยังไม่มีผมแนะนำให้ ถ้าเจอที่ไหนนะครับหลักร้อยถึงหลักพันต้นๆให้เก็บสะสมไว้เลยนะครับ อีกหน่อยจะหายากผมบอกได้เลยนะครับ เนื่องจากคนรุ่นหลังที่โตขึ้นมาแล้วนับถือในบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับก็ได้ตามเก็บเพิ่มมากขึ้นแต่พระยังมีจำนวนเท่าเดิมนะบางองค์ก็แตกหักสลายไปก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านหน้าหลังกันชัดๆนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็นองค์ เนื้อดิน นะครับผมเป็นชุบลักองค์นี้ซุ้มกอองค์นี้พิมพ์จะลึกนะครับผมพิมพ์ชัดเจนนะครับ เป็นชุบลัก หน้าหลังนะครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับความสวยงาม องค์นี้เป็นเนื้อดำนะครับที่เรียกง่ายๆและอีกองค์หนึ่งจะเป็นเนื้อดินที่ไม่ชุบลักนะครับผม พิมพ์จะต้องคมชัดลึกนะครับผม มีความสง่างามนะครับผม อันนี้คือด้านหน้าด้านหลังอันนี้จะเป็นที่ไม่ชุบลักนะครับผมเอานำมาเสนอให้ท่านชมสองแบบนะครับผม ใครที่ยังไม่มีเก็บสะสมถ้าเจอราคาจับต้องได้ให้เช่าเก็บไว้นะครับเพราะว่าพุทธคุณเด่นมากในเรื่องของโชคลาภเมตตานะครับผม ถือว่า น่าเก็บสะสมของดีราคาเบานะครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอแค่ พระซุ้มกอ ที่เริ่มจะหายากมากขึ้นนะครับผม ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ